สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมจะไปนั่งรถม้านะครับ เพื่อชมเมืองลำปางนะครับ ก็มีโอกาสไม่บ่อยครั้งถึงแม้จะเป็นคนย่านนี้นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้ขึ้นรถม้า เดี๋ยวเราวันนี้ถือโอกาสดีนะครับในการไปนั่งรถม้าชมเมือง ครับนี่ครับบรรยากาศของการขี่ม้าชมเมือง ในลำปาง ซึ่งผมถึงแม้จะเป็น คนลำปางนะครับ อยู่ลำปางมาก็ไม่ค่อยจะมีโอกาสได้นั่งรถม้าสักเท่าไหร่นะครับนานๆถึงจะนั่งครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ลองนั่งดูครับ โดยจะนั่ง รอบใหญ่นะครับ ซึ่ง ค่าบริการ 400 บาท ก็จะวิ่งข้ามแม่น้ำวัง ระยะทางก็ประมาณ 5 กิโลเมตร ครับ ก็ถือว่ายังเป็นจังหวัดที่ยังคงอนุรักษ์ รถม้าไว้ได้นะครับ ม้ากับคนอยู่ด้วยกันนะครับ ดูบรรยากาศของ เมืองลำปางไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเมืองเหมือนกับ ถนนเส้นหลักถนนเส้นเมน ซึ่งอยู่ใน เมืองเขาเรียกว่าตรงนี้น่าจะเป็นเมืองเก่า ก็จะมีบรรยากาศก็มีของขาย นะครับ มีผลไม้รากไม้กล้วยอ้อย มะละกอนะครับ จังหวัดที่ไม่ได้หมุนไปตามกาลเวลานะครับ ก็ยังอนุรักษ์ รถม้า น่าจะเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่ยังมีรถม้าบริการอยู่ ตรงนี้เขาก็จะผ่านเขาเรียกว่า กาดออมสินนะครับซึ่งเป็นตลาดที่ มีมาอย่างยาวนาน สักพักประมาณสัก3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะก็จะมีรถเอาผักผลไม้มาวางเพื่อจะ ขายตรงนี้ บรรยากาศของตลาดนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสในการนั่งรถม้าชมเมือง
เวลามีก่อนตลาดเทศบาลในตลาดไทยรถ เวลา นี่เป็นเมืองใหม่พอเมืองใหม่แล้ว
ถ้าฝั่งนู้นคือเมือง
ครับผม ตอนนี้เมืองใหม่นะครับ ของจังหวัดลำปางตอนแรงๆ พ่อค้าแม่ค้า สองข้างทาง ชมถนนวัดวาอาราม เมืองสวยงามมาก
วัดปัจจุบัน
วัดบุญญาวาสอยู่ข้างหน้านะครับผ่านถนนไปตรงนี้
วัดบุญวาส
สวยงามมาก
ตรงนี้ก็จะเป็นวัด
วัดบุญญาวาส
บุญญาวาสนะ
ศาลหลักเมืองนี่ขวามือนี่นะครับ นี่เราเข้าเขตเมืองลำปาง
ตรงนี้ก็จะเป็นศาลหลักเมืองนะครับ
ในตัวเมืองลำปาง ผ่านศาลหลักเมืองคู่บ้านคู่เมืองมาเป็นเวลาช้านานนี่พระอารามหลวงบุญญาวาสวิหาร ของจังหวัดลำปาง นั่งรถม้าผ่าน สองข้างทางเย็นสบายสายลม เป็นเมืองที่สงบน่าอยู่ ของจังหวัดลำปาง มีที่เที่ยวให้ชม
ส่วนนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับสีเหลืองอร่ามตรงนี้
ทั้งวัดวาอาราม นี่มิวเซียมลำปาง เขลางนคร นี่เป็นเมืองใหม่เข้าเขตโรงเรียน ทางมาทาง รถมอเตอร์ไซค์ วิ่งไปได้สบาย สะดวกรวดเร็ว ตามธรรมชาติสำนักงานพาณิชย์จังหวัดลำปาง นี่ส่งเสริมการเรียนรู้ช่วยกันรับรู้ด้วยตนเอง โรงเรียนเทศบาล3บุญ วัดป่าทั่ว แล้วก็จะบรรยายไปเรื่อยๆนะครับตะลุงราชบุตรโหวินเมืองลำปาง
อันนี้ก็จะมีรถม้านะครับไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวนะก็มีเป็นระยะระยะ
เตรียมไปไหนแล้ว
ซึ่งในจังหวัดลำปางตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ70 ม้า70ตัว
ภาครัฐที่มีแต่ เทศบาลที่เขาจะต่อน้ำต่ออะไรไปให้ที่เราจอด มันจะมี
แล้วททท.อะไรมีเข้ามาสนับสนุนมั้ง
ทททก็มีบ้างนะทททนี่จะมี เป็นบางช่วงที่ไอ้ทัวร์มา
ครับ
มีทัวร์ของทททมา
ครับ
ไม่เทศบาลนครลำปาง
ตรงนี้เดี๋ยว เราจะข้ามสะพานเขลาง ข้ามแม่น้ำวังนะครับไป ยังเมืองเก่าอีกฝั่งหนึ่งชื่อที่เรียกว่าเขลางนคร
เนี่ยถ้าฝั่งเนี้ยเขาเรียกเมืองเขลาง
นี่ครับเป็น แม่น้ำวัง
ฝั่งนครชุมฝั่งอาคาราม
ตอนนี้น้ำก็ถือว่าเยอะ
เวลา
นี้ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านที่อยู่อาศัย
ที่พัก
หลายคนก็อาจจะเคยไปต่างประเทศนะครับไป
ฝั่งนู้นของขายแม่ค้าแม่ขายอยู่อีกฝั่ง
ยุโรปและนั่งม้านั่ง
ได้ ย่านเศรษฐกิจฝั่งนู้น
ครับ
รถม้านะครับที่ลำปางก็มีนะครับใครที่มาเที่ยวลำปางก็อย่าลืมมานั่ง รถม้านะครับเป็นการสนับสนุนและช่วยอนุรักษ์ รถม้าให้อยู่ไปนานๆนะครับเป็นการช่วยสนับสนุนทั้งคนทั้งม้า
ไป
ฝั่งนี้มันจะมีบ้านเก่าเยอะ
นั่งต่อโบราณ
บ้านไม้
ครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนบ้านเก่าๆเมืองลำปางเมืองลำปางหรือเมืองเขลางนครนี้มีอายุก็ 1,700 ปีนะครับถือว่า เยอะ
เนี่ยเป็นยุ้งข้าว
ถือว่า
ยุง
อันนี้ก็จะเป็น
ข้าวที่เกี่ยวข้าวเปลือกสมัยก่อน
ครับ
ยุ้งข้าวหรือว่าถ้าบ้านผมก็เรียกว่าเล้าข้าว
เฮ้ยต้นมะกรูดสูงกว่านี่แหละ
ก็จะเป็น
โอ้นี่ดังในวัดท่ามะโอเนี่ย
นี่ก็จะเป็นวัดท่ามะโอ
วัดท่ามะโอ ของพม่า
อันนี้ก็บ้านคำออนนะครับซึ่งเป็นบ้านเก่าแก่นะครับโซนนี้ก็จะเป็น ก็จะมียูทูบเบอร์มารายงานสดบ้านคำออนอยู่นะครับ
วัดท่ามะโอ
เนี่ย
ไม่สักทั้งนั้น
ครับ เนี่ยบ้านไม้สักนะครับบ้านเก่าๆสวยงาม
คนอยู่อาศัย
เป็นเขาเรียกว่าเป็นบ้านสวยที่เจ้าของบ้านเขาอนุรักษ์ไว้อย่างดี
ขายไม้เก่าไม้สักไม้ยูธนา
นี่ครับ
หลังเนี้ย100 กว่าปีแล้วบ้านเสานัก
บ้านเสานักนี่ครับบ้านเสานัก
เสานัก
เสานักภาษาเหนือก็คือเสามากเสาหลาย
อ๋อเสานักเสานัก
เสานักก็คือเสาเยอะเสามาก
เสาเยอะเสาหลายต้นนะครับ
เสา116 ต้น
นั่นแหละเสา116ต้นนะครับเนี่ย
โอ้
นี่เป็นบ้านนี้เป็นยุ้งข้าว
ครับนี่บ้านเป็นยุ้งข้าว
ข้าวเปลือกสมัยก่อน
นะครับก็เป็น
เมื่อก่อนเขาเปิดให้เข้าชมได้ ตั้งแต่มีโควิดรอบแรกเขาก็ปิดเลย จนถึงเดี๋ยวนี้เลยไม่ได้เปิด
ครับ นะครับบ้าน ทรงบ้านก็จะเป็นทรงแบบบ้านเก่าหรือว่าบ้านออกแนวโบราณโบราณคุณค่า มีคุณค่าต่อการอนุรักษ์ นี่ก็จะเป็น บ้านที่นะฮะจะเห็นว่าเป็นบ้านที่ คลาสสิกสวยงาม
ไปเพื่อปรับปรุง
โอ้มีแต่ไม้งามๆ
นี่เป็น บ้านพักป่าไม้
บ้านพักของ
สวย
เจ้าหน้าที่ป่าไม้
เป็นระเบียบเรียบร้อยดีเลยลำปาง
ครับ
สงบเนาะ
ครับแถวนี้จะสงบเงียบมาก
เออสงบดี ดูดิต้นอ้อยแดงๆสูงท่วมหลังคาเลย งามเจอต้นไทรงามอยู่
นี่เราก็ชมเมืองเก่าไปเรื่อยๆ ใครที่ไม่มีโอกาสได้ชมผมก็เป็นนานๆครั้งนะถึงจะอยู่ลำปางแต่ว่าก็ ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มา
นี่ไหม
ชมเมือง
แดงเลยครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้สัก
โอเตอร์ ที่
ร่มรื่นนะครับตรงนี้
เป็นพื้นที่อนุรักษ์ของป่าไม้
เขตคุ้มครอง ของ
ใครที่อยากจะเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับอยากจะเห็นจริงๆมาลำปางต้องนั่งรถมานะครับ
ป่าไม้
รอบใหญ่400 บาท
มีต้นมะขาม
นี่ก็ต้นมะขามอายุน่าจะเกิน100 ปีนะครับตรงนี้
100 ปีเนี่ยเอาไม่อยู่แล้วเนี่ย
บ้านพักพนักงานป่าไม้
มันจะเป็นที่หลวง
อ๋อครับนี่เราเข้ามาในเขตของป่าไม้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ตอนนี้
นี่มันจะเป็นบริษัททำไม้ภาคเหนือสมัยก่อน
อ๋อครับ
เขาเรียกบริษัทหลุยส์ฟีเลโนเว่น
อ๋อครับ
เจ้าของบริษัทคือเป็นฝรั่งสัญชาติฝรั่งเศส
อ๋อครับ ตอนนี้เป็น
เดี๋ยวนี้นี่เขายกให้กับป่าไม้ได้
นี่เรามา
นี่เป็นของทางราชการ
เป็น
งานพักรับรอง
ครับป่าไม้
เนี่ยนี่เขาเปลี่ยนหลังคาใหม่
ครับพาเข้ามาดูว่าบ้านเก่าๆของ ป่าไม้
เนี่ย100 กว่าปีนี้
อายุ100 กว่าปีนะครับเนี่ย
อย่างนี้บริษัทเขามาอยู่กรุงเทพละ
ครับ นี่ฮะ
เนี่ย
ก็มีประวัติศาสตร์มี
ทำคุ้มครองโบราณสถานหน้า
ให้อ่าน นะครับ นี่ฮะ บ้านทรงก็จะคลาสสิก
เนี่ยบริ
สวยงาม
ษัททำไม้ภาคเหนือสมัยก่อน
ครับ
มันจะมีบริษัทหลุย
ครับ
เนื้อเป็น เป็นออฟฟิศ
ครับ
ที่บริษัทหลุยส์ทีเรโนเว่น แล้วก็ถ้าเป็นนี่สัญชาติฝรั่งเศสถ้าเป็น ของสัญชาติพม่า
บ้านทรงฝรั่งเศส
ก็เป็นไอ
นะครับในเขตป่าไม้วันนี้เรานั่งรถม้าเข้ามาถึงในเมือง ใน เนี่ยฮะ
นี่เขาเปลี่ยน มาขึ้นกับกรมศิลป์ เปลี่ยนหลังคาใหม่
อนุรักษ์เอาไว้
ตอนนี้ก็เป็นการอนุรักษ์นะครับให้ นักท่องเที่ยวเข้ามาชมโดยเฉพาะการนั่งรถม้านะครับเข้ามาชม บ้านคลาสสิกทรงโบราณโบราณนะครับของ บริษัททำป่าไม้ภาคเหนือ
มีต้นมะเกลือ
ตรงนี้จะเป็นต้นมะเกลือนะครับบางคนอาจจะไม่รู้จักต้นมะเกลือนะสมัยใหม่
เรียกว่าเป็นยา
ใช่ จะออกสีม่วงๆครับ
ทำสีย้อมผ้า
ทำยีเป็นยาถ่ายได้ บ้านผมที่โคราชก็ มีประวัติให้อ่านนะครับ แต่วันนี้เรานั่งรถม้า ชมแล้วก็อ่านไปเรื่อยๆ นะครับเสียงของ ม้าย่ำไปกับพื้นถนนครับก็ จะให้ความรู้สึกหรือว่าความเพลิดเพลินไป นี่ก็บ้านเก่าแก่นะครับ ด้านนี้ก็จะมีของป่าไม้ทั้งนั้นนะครับมีเครือ
ป่าไม้ทั้งนั้นครับเนี่ย
วัชพืช เนื่องจากอาจจะไม่ได้รับการดูแลเท่าไหร่ฝั่งนี้ เรียกว่าถนนป่าไม้เขต สมาคมรถม้าก็จะไปด้านนี้นะครับ
ตรงนั้นเป็นแนวกำแพงเมืองโบราณชั้นใน รุ่นที่3ละของเมืองเขลางนคร
เป็นถนนหัว เมืองชั้นในนะครับ
แนวกำแพงเมืองชั้นใน
แนวกำแพงเมือง
เขลางมีคอควายการันหรือเปล่า
นี่ครับนี่ เนี่ยวัด ประตูป่องนี่เขาปิดละ
ถูกแล้ว
อันนี้
วัดประตูป่อง
อายุ400 ปีแล้วนะ
ครับวัดประตูป่อง
วิหารยังเป็นไม้อยู่นะครับ
อายุ400 ปีแต่
400
วิหาร
ตอนนี้
ปีของนครลำปางวัดนี้
ข้างหน้านี่เป็นไม้หมดนะครับตรงโน้นอ่ะ เป็นไม้สักโบราณครับ
เดี๋ยววันหลัง ก็ มีเวลานะครับเดี๋ยวผมจะมา
เขลางนคร
พรุ่งนี้จะไป
พามาดู
ไป ที่หลวงพ่อแวะเที่ยวได้ ทางผ่านอยู่แล้ว
นี่ครับมีศิลปะจิตรกรรมฝาผนัง
เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ 6 ปีละ
ตอนนี้เราก็ ข้ามแม่น้ำวัง
สะพานรัชดาภิเษก
ด้านที่เรามองเห็นที่เป็นไฟโค้งๆก็คือสะพานรัช
ช่วงสงครามโลกครั้งที่2อ่ะสะพานนี้เขามาทิ้งระเบิดเพื่อทำลายเส้นทางคมนาคม
ดาครับ
แต่ว่าไม่โดนเพราะเขาทาสีแล้วก็กิ่งไม้เป็นไม้กลมไว้
เรียกจวนนะ
ตรงนี้เป็นจวนผู้ว่า
นี่ของเก่าครับ ของเก่านี่ก็จะนอนละมันเผาออกจากมา ถ้าระยะไกลเห็นนะแต่ใกล้ๆมันจะไม่เห็นนอกจากเขาเหลียวมอง
อ๋อ
กันไว้เพราะว่า ม้าไปกัดที่เราออก
ภาคกลอง
ครับตอนนี้เราก็วิ่งเลียบแม่น้ำวัง ก็จะไป สะพาน รัชดา
จะลืมชื่อแม่น้ำวังไปวังแม่น้ำวัง อยู่ลำปางนี่เอง โอ้ท้องฟ้ากำลังงาม กำลังจะสิ้นแสง
เนี่ยถ่ายอย่างนี้
โอ้มันทำไมมันเลี้ยววงแคบได้นะ
อย่างนี้ได้ รถยนต์หมดสิ
ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของสะพานรัชดานะครับ ข้ามแม่น้ำวังยามค่ำคืนก็จะออกมาสดใสแบบนี้นะครับ นี่ครับพี่ เจ้าของม้าใจดีนะครับจอดมาพามาจอดให้ถ่ายรูป กับสะพาน ตอนนี้น้ำก็กำลังก็เยอะนะครับไม่ได้ปล่อยน้ำนะครับชลประทานไม่ได้ปล่อยน้ำน้ำก็เลยดูเหมือนเยอะ ปกติไม่ค่อยได้มีโอกาสถึงจะอยู่ที่นี้แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะมานั่งรถม้าวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับพา พี่วินัยนะครับจากเมืองแซนโตนิโอเท็กซัสนะครับวันนี้พามาเที่ยวลำปางก็เลยถือโอกาสนั่งรถม้าชมเมืองนะครับซึ่งนอกจากจะได้ชมเมืองสวยๆเมืองเก่าๆเมืองที่เก่าแก่นะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยอนุรักษ์ รถม้านะครับให้อยู่คู่กับชาวลำปางและชาวไทยตลอดไปนะครับเดี๋ยวผมจะถามพี่วินัยครับมีความรู้สึกยังไงครับในการนั่งรถม้า
วันนี้รู้สึก14 ครั้งครับที่ได้ย้อนกลับมาเมืองเขลางนคร เรามีปิงวังยมน่านแต่ว่ามาลำปางได้ชมแม่น้ำ วัง
ครับ
พร้อมกับสะพาน แล้วก็บรรยากาศที่สวยงาม ที่มีโอกาสในครั้งนี้ก็ โชคดีมากที่ได้ เดินทางร่วมกับดร.หรั่งรอบโลก สุดยอด
ครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกไหมครับที่นั่งรถม้าของลำปาง
ครั้งแรก ครับ
เป็นครั้งแรกนะครับ ก็เดี๋ยว ก็คงมีโอกาสที่จะมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าพี่วินัยนี่อยู่เท็กซัสอยู่ เมืองแซนแอนโตนิโอเท็กซัสเมืองสหรัฐอเมริกาซึ่งผมคงมีโอกาสได้ไปแล้วก็ท่านก็คงมีโอกาสได้มาบ่อย
เลยพาลงเรือ River Walk
นะ ครับ ครับคงสลับกันไปสลับกันมาอยู่เนี่ยครับ นะครับนี่ก็โอเคครับวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศหนึ่งประสบการณ์นะครับในการได้นั่งรถม้าของเมืองไทยนะครับซึ่งมีแห่งเดียวในประเทศไทยครับ
ครับผม โอเค ครับผม
ครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับริมแม่น้ำวัง ครับสำหรับไฟที่อยู่บนรถม้านะครับก็ใช้โซลาร์เซลล์ นี่ก็จะเป็นถนนสายวัฒนธรรม เสียดายวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีตลาดคนเดินหรือว่า ตลาด กองต้าริมแม่น้ำวัง
เสา มุกเป็นเต็มมาก
ใช่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะ ตรงนี้รถจะเต็มนะครับก็จะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดที่มีชื่อเสียงโด่งดังของประเทศไทยนะครับใครมาลำปางนะครับถ้าตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ ก็มีโอกาสได้ เดินท่องเที่ยวนะครับด้านนี้นะครับด้านนี้เป็นทางที่จะลงไป ยังตลาดกองต้าแต่ว่าวันนี้ไม่มี
ก็ใช้ภาพ
ก็จะ มีเสียงนกก็มาเกาะตามสายไฟ นี่ครับบรรยากาศ ยามค่ำคืนนะครับ เราใช้เวลานั่งรถม้ากี่ ใช้เวลาเท่าไหร่ครับจากที่เริ่มและจบ
น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมง
วง ประมาณครึ่งชั่วโมง เมื่อกี้เรานั่งจากที่ ยังมีแสงอยู่นะครับแต่ตอนนี้ก็แสง เริ่มน้อยแล้วนะครับ ผมว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศถ้าใคร มาชมคลิปนี้นะครับอาจจะมองว่าเหมือนบรรยากาศเหมือนต่างประเทศนะครับตรงนี้ ก็เป็นเขาเรียกว่า ถนนเส้นแฮงเอาท์หรือว่าถนนสายบันเทิงนะครับ ริมแม่น้ำวังก็จะมีร้านอาหารแบบ เขาเรียกว่าเก๋ๆนะครับแบบสวยๆนะครับ ให้มานั่งแฮงเอาท์นะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมสักพักผมก็จะมาหานั่งแถวนี้แหละครับ นี่ครับร้านมองวังร้านอะไรเนี่ยก็จะอยู่ริมแม่น้ำวังเป็นบรรยากาศที่ น่าจะมานั่งนะครับฟังเพลงชิลๆอากาศดีๆ ส่วนนี้ก็เป็นข้าวต้มบาทเดียวป้าแข ร้านนี้ผมมากินบ่อย ครับนี่ก็เป็นตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสะพานนะครับ สีสัน ของสะพานตรงนี้ ส่วนนี้เดี๋ยวเราจะผ่านวัดเชียงรายนะครับ ชื่อว่าวัดเชียงรายเพราะว่าคนเชียงรายมาสร้างไว้ก็เลยชื่อว่าตั้งชื่อง่ายๆวัดเชียงรายเป็นอีกหนึ่งวัดที่สวยงามเป็นอีกหนึ่งวัดที่นักท่องเที่ยว จะนิยมมาเช็คอินตรงนี้เพราะว่าอยู่ใกล้ห้าแยกหอนาฬิกา และใกล้บ้านผมด้วยครับ นี่ครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับปางสมเด็จองค์ปฐมนะครับแล้วก็มี โบสถ์สวยงามนี่ครับพญานาค นี่ครับ ระยิบระยับพระอุโบสถนะครับส่องแสงสีสวยงามสดใส ชื่อว่าวัดเชียงรายแต่ว่าอยู่ลำปางนะครับ เดี๋ยวเรา แวะถ่ายรูปกัน นี่ครับมีป้ายบอกด้วยครับว่าระวังรถม้าเพราะว่ารถม้าก็จะมาจอดให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ระวังรถม้า เดี๋ยวเรามาจอดถ่ายรูปตรงจุดเช็คอินยอดนิยมนะครับตรงห้าแยกหอนาฬิกาซึ่งเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของเมืองจังหวัดลำปางนะครับ